โอ้โห แล้วเราก็จะขึ้นไปชมข้างบนนู่นแหละ
Elle a
คุณนะคนนะ ลมพัดบ่อยๆสวัสดีตอนเช้าๆค่ะทุกคน บรรยากาศยามมื้อเช้า พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ นกก็กำลังออกหากิน บรรยากาศหลังบ้านจ้ะ บ้านหลังนี้ใหญ่ๆโอ้ แกะก็ตื่นเช้ามากินหญ้าแท้คุณแกะ คนไหน สงสัยนอนข้างนอก ไม่มีบ้านอยู่เหรอ บ่ได้เฮ็ดคอกให้ว่า กุ๊กกูคุณแกะ เคี้ยวเอื้องตวยตวยตวย ส่วนมากเพิ่นก็บ่ได้ เฮ็ดคอกเฮ็ดบ้านให้อยู่เนาะปล่อย อุ๊ย ปล่อยอยู่แบบนี้เลย ปล่อยอยู่กลางเดินเลย หมาเพิ่นคือกันพู้น ตื่นมาก็หากินโลดบ่ ใครอยู่แกะมันบ่หนาวขนหนา บรรยากาศดีมากเลย เสียงนกฮ้องจิบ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  แต่ว่าเหมือนฝนจะมาเลย
A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคน พร้อมแล้วนะคะ ไปเที่ยวกันจ้า ไปดูปราสาท ไปดูปราสาท ปราสาทอะไรนะ ปราสาทกลางน้ำ วิ ไปจ้ะ ปาด มาสายเราจะมีที่จอดรถไหมนี่ ที่จอดรถเริ่มเต็มแล้วนะ
Qu'est-ce qu'il y a, ma chérie?
พื้นที่รอบๆรถค่ะ เราจะไปเยี่ยมชมนะคะ ปราสาทกลางน้ำจ้ะ
Et a été bâti le Mont-Saint-Michel.
คนรอขึ้นรถบัสนะคะ เมื่อคืนเข้ามานี่มันมีคน ตอนนี้คนเยอะมาก อะไรนะเอลิส นี่การร้องเพลงโอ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  คนเยอะมากค่ะทุกคน ก็ขึ้นรถแล้วนะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน
Qu'est-ce que tu vas mettre la main, d'accord?
ไปแล้วจ้ะทุกคน เราโชคดีมากเลยค่ะทุกคน ขึ้นมานั่งข้างหน้าอีกแล้วจ้า
Prochain arrêt, Route du Mont.
อาหาร
Tu veux les vaches jaunes, les vaches bleues? Oui. Elles sont trop bien, les vaches.
Arrêt.
Oui, il y en a une avec plein.
Prochain arrêt, Place du Barrage.
Ouais.
Next stop, Place du Barrage.
Ah oui, parce qu'il va jusqu'au restaurant. Peut-être c'est tout un groupe qui vient jusqu'au restaurant ou à l'hôtel, d'accord? Ça, c'est du bruit, hein. On va venir à l'hôtel ici.
Arrêt.
Cher.
Place du Barrage.
Carré.
It was expected, like it was a bit cold and there was a lot of wind, and so they wanted to kneel, and his girlfriend, she was like, she turned around, she's like, "Let's go back home, it's cold." <laughs> And then he was like, "Wait, wait, come back." <laughs> So it was funny.
Voilà, on va traverser le pont.
I remember him as a very romantic guy. So I
Prochain arrêt. Mont-Saint-Michel.
Tu le vois? Tu veux monter sur les genoux de papa pour voir bien?
Mont-Saint-Michel.
Tu peux voir bien?
น้ำขึ้นแล้วนะคะ
Ouais. T'as vu, il y a beaucoup de gens qui y vont en marchant et t'as des gens qui prennent le bus. Dedans, il risque d'y avoir beaucoup de monde.
อ่าฮะ แต่ขนาดข้างนอกก็ยังหลายเนาะทางในเหลือแล้ว คนถึงสิไปหลายบ่ขนาดแล้ว หลายกว่าแวร์ซายแล้ว
Oh, là, il faut beaucoup plus que Versailles.
หลายกว่าแวร์ซายอีก
Oh oui. Je l'avais pas capté, mais on est samedi.
เออมื้อนี้วันเสาร์พร้อม มื้อนี้วันเสาร์คนก็เลยเยอะนะคะ เด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียน ปิ๊กปิ๊ก
Allez, on y va.
น้ำขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นปะน้ำขึ้นไหมเอลิส
Tu vois?
ว้า
Est-ce que tu vois en or tout en haut de l'église, là, sur le pic, là-haut, ça brille, c'est jaune.
ว สวยมาก เลยค่ะ
Tu vois ou pas? L'église est Saint-Michel. Et Saint-Michel, il protège le mont. Tu vois ça?
Prochain arrêt. Mont-Saint-Michel. Terminus de la navette.
มาถึงแล้วนะคะ
Tout le monde descend. Merci de ne rien oublier à bord.
ทุกคนลงรถได้ค่ะ อย่าลืมเช็คของ ก่อนลงรถนะคะ
Next stop. Mont-Saint-Michel. Shuttle terminus. We have arrived. All passengers, please exit the shuttle.
Ouais,
Please check that you have all your belongings.
ว้าว
Prochain arrêt. Mont-Saint-Michel.
ไปจ้ะ ลงรถ กัน
Terminus de la ligne.
โอ้ มาถึงแล้วนะคะ
Eh ben oui, qui c'est qui va la chercher, toi?
คนเยอะมาก บ่มีไผลงไปยางบ่ พี่ไทยลงไปเดินไหม ลงไปยางหาหอยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ไม่แดดเลยนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยจ้ะ ชูชู มีรอยเท้าคนเดินด้วยนะคะทุกคน ไปหาหอยบ่ รอยเท้าคนเดิน โอ้โห อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน อากาศเย็นเย็น เข้ามายามหนาวเนาะ ขนาดยามหนาวคนยังหลายซ้ำนี่ ยามร้อนเนาะคนสิหลายซ้ำใด
เดี๋ยวมีคนนั่งเทิงนะ
พริกไทยก็มีเบิดแล้วคุณนะเขาเจ้าไปเห็น ขึ้นไปส้มพุ่น ย่างขึ้นไปชมเทิงพุ่น แล้วเราก็จะขึ้นไปชมข้างบนนู่นแหละ
Allons-y dans l'eau.
คุณนะคนนะ คนหลายแห้ง
Dites-moi, allons-y dans l'eau.
ขนาดยามหนาวคนยังซ้ำนี่ แต่ยามร้อนจักสิซ้ำใด ยันได้เหยียบตีนกันขึ้นไปอยู่
C'est les bouées. C'est les bouées. C'est les bouées qui sont dans la mer normalement, tu vois. Mais l'eau, elle va monter, elle va.
นกหลายหลาย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ว้าว ร้านอาหารบ่ ว่าร้านอาหารบ่นี่ บาร์ ร้านอาหารบาร์เครื่องดื่ม กาแฟ อันนี้ก็กำลังซ่อมกับร้านอาหาร อู้เคป โอ้โห คนเยอะมากค่ะทุกคน
Ça va ouvert un petit peu. Attends, attends, je vais prendre la gourde.
อู้ละลอ ร้านของฝาก เคป เอลี่เป็นยังไงเหนื่อยไหม โอ้โหพริกไทยเบิง แล้ว ร้านอาหาร ตอนนี้จักโมงแล้ว เที่ยงบ่ ตอนเที่ยงคนก็เข้าร้านอาหาร
Très très bon.
เฮ้อขึ้นโนน ย่างขึ้นภู
C'est pour aller à un restaurant.
ร้านอาหารร้านอะไร โอ้ยย่างขึ้นภู ไอไข้ยังไม่หายเลย
มามาป๊าป๊าบอก
มีรัดเซ็กซี่ บงบงลูกอม ของหวาน โอ้โห เราเลี้ยวนี่ก่อนนะคะ ร้านอาหาร เงียบไว้นะคนบอกว่า ห้ามพูด เทียน
C'est lui, Saint-Michel.
ซานมิเชล
Mhm.
เออไก่
นวดนกหูจ้ะ เป็ด เป็ดแมว กระต่ายกบ
Ouais, c'est du Guesclin.
อุ้ยเมื่อย ป้าไข่เช่าใหม่เห็นมายางขืนพูดนี่เมื่อยหอบแหกๆเลยค่ะ ป้าเศร้าเมื่อยก่อน
Attends, attends, maman me
ผู้ลมบอกหูวืดๆ เซาเมื่อยก่อนเอลิสว่าหิวแห้งหิวหลายเพิ่นว่า เห็นเขาเจ้ากินก็เลยอยากนำ
<laughs> เห็นแต่แซนด์วิชเห็นแต่
เออ
restaurant.
เห็นเพิ่นกินก็เลยหิว หิวหลาย
J'ai faim, j'ai vraiment faim. Hein.
<laughs>
Peut-être tu pourras avoir un sandwich, oui.
ซื้อ แซนด์วิชมาเพิ่นเอาไว้ในรถ
Mais tout à l'heure.
<laughs> ประเทศนั้นเพิ่นกินก็อยากกินนำเพิ่นบ่าเอลิส
Eh ouais. Mais nous, on a déjeuné tard, donc on a le temps.
ถ้าหิวอยู่บ่
หิวจ้ะ
หิวอีกแล้วหัวก็กินก่อนออกจากบ้านนะคะ หัวก็พากันกินออกจากบ้าน ห้องท้องไว้ก่อนอยู่บ่ หิวก็ห้องท้องไว้ก่อน
Pareil, elle a vu les sandwichs elle aussi.
เว้ย ซื้อไว้ในรถแล้ว ถ้าลงไปยังกิน เอาล่ะ เราอยู่ตรงไหน
Donc on est au bout de la rue, tout en haut là-haut.
อันนี้เรามาแล้วนะคะ เป็นอย่างเต๊ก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 
En haut, voilà.
เต๊ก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  ขึ้นมาหอดใดนี่
Tout en haut, tout en haut, tout en haut.
นี่บ่ ขึ้นมาอีกแล้ววะฮอดใช่แล้ว
Et on a monté toute la rue là. On en est là.
ละ
Ça c'est en haut l'abbaye. Nous on est juste au pied de l'abbaye, on est au pied des terrasses, on est par là quoi.
ละ
Ouais.
ไปปักละ
Élise fini moi.
ละ ว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะ
Viens là, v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 iens mettre les... Ah oui, bonne Mont-Saint-Michel
โอ้ยเอลิสก๊อกน้ำใหญ่ เอลิส ปาจิโท เฮ้ย ก๊อกน้ำใหญ่
C'est plus pour les pompiers que pour la.
ที่ใช้ บ่มีน้ำ
Allez, viens. Mis les moines, maman.
มีพระบ่ มันสวดหัวกะแล้วบ่ มันเพิ่นสวดมนต์หัวกะแล้วบ่ เด้เอลิสน้ำย่อยปอกๆก๊อกน้ำใหญ่ ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ โอ้โห
Là-bas, si je veux.
โอ้ลมดีขนาดเลย อยู่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบน ลมพัดบ่อยๆ ที่แม่จะเป็นลมค่ะทุกคน ไขเศร้าไหม ขึ้นมายัง
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปถัดไปเนาะจ้า ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
จงกรม ถ้ามันเป็นภาษาบ้านเราเป็นภาษาพระ พระเขา เห็นเกาะด้วย